คราวนี้ผมก็จะเอาเขาออกมานะครับ มาดูนะครับความสมบูรณ์นะครับ อันนี้เป็นการไลฟ์เป็นการถ่ายสด นะครับผม ดูนะครับเห็นไหมครับ สะดือเรียบร้อยนะครับสะดือเรียบร้อยเปลือกไข่เรียบร้อย นะครับนี่ นี่เรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้วดูนะครับดูเปลือกไข่นะครับความสมบูรณ์นะครับของระบบนะครับอันนี้คือเรียกว่าความสมบูรณ์ของระบบตู้ฟักไข่นะครับความชื้น พอเหมาะนะครับความชื้นตั้งแต่50ถึง65ตู้ฟักไข่นะครับ เวลาที่เราจะเลือกซื้อมันก็มีอยู่หลายเจ้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าให้เคลียร์นะครับเรื่องของความชื้นตู้ฟักไข่ความชื้นต้อง 50% ขึ้นนะครับต้องทำให้ได้นะครับแล้วก็ถามเขาเกี่ยวกับเรื่องของการระบายอากาศคราวนี้มาดูเรื่องของเรานะครับมาดูครับเดินเข้ามาดูใกล้ๆครับมาดู นะครับมาดู นะครับเกี่ยวกับมาดู นะครับวันนี้ก็ฟักอีกแล้วนะครับผม ฟักอีกแล้ววันนี้ก็1 2 3 4นะครับ5ตัวนะครับผมแล้ววันตอนนี้ก็กำลังเจาะนะครับ อันนี้ก็กำลังเจาะนะครับอันนี้ก็เจาะนะครับเนี่ย เจาะนะครับผม กับวันนี้จะมาบอกเทคนิคนะครับจะมาบอกเทคนิคว่า พวกนี้นะครับมันมีไข่อยู่ฟองนี้นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับผมตรงนี้คือมันเจาะแล้วมันออกมาไม่ได้แล้วมันตายสาเหตุมาจากนะครับก็คือเขาคว่ำหน้านะครับเขาคว่ำหน้าลงอย่างเงี้ยนะครับเขาเจาะแล้วคราวนี้เขาออกมาไม่ได้มันก็เหมือนกับคนเหมือนที่ว่าสำลักน้ำคร่ำนะครับหรือกลืนน้ำคร่ำอันนี้ตายแล้วนะครับจะมาให้ดูมาดูนะครับผมถ้าเกิดว่าการฟักเนี่ย ขยับไปทางนี้นะครับมันบังแสง นะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีลักษณะ ที่มันตั้งๆอย่างเงี้ยได้ก็ถือว่าจะดีนะครับเวลาที่เขาเจาะอย่างเงี้ยนะครับผมเขาเจาะอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่มีปัญหาเวลาเจาะเดี๋ยวเขาก็จะวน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 แล้วเขาจะออกมาได้ เนี่ยนะครับผม อย่างเงี้ยนะครับเห็นปาก2ตัวเลยนะครับผม เนี่ย นะครับ เนี่ยเอาลอง เนี่ยไข่ส่วนใหญ่มันอยู่ด้านบนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคาวสวยนะครับถ้าเกิดว่ามันคว่ำหน้าอย่างเงี้ย นะครับถ้าเกิดมันคว่ำหน้าอย่างเงี้ยพอมันเจาะอย่างเงี้ยน้ำมันออกมาตายเลยนะครับตายเลย นะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะทำให้ดูนะครับถ้าเกิดว่าตู้ฟักไข่นะครับถ้าเกิดว่าความชื้นถึงนะครับ เปลือกไข่มันจะแห้งมันจะกรอบนะครับมันจะสามารถช่วยได้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะช่วยทำคลอดนะครับทำคลอดช่วยได้นะครับ นะฟึบน่าเห็นไหมครับนาทีชีวิตนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยนะครับเปลือกไข่ด้านนี้รู้สึกว่ามันจะเหนียวนะครับด้านนี้ฝั่งขวาที่หัวเขามันจะเหนียวนะครับลูกไก่จะเป็นลูกไก่คอคด <coughs> คอคดคองอนะครับผม แกะเห็นไหมครับว่ามันไม่มีเมือกเลือดนะครับไม่มีเลยของต้นกล้าฟาร์มเพราะว่าเราสามารถที่จะดูแลเรื่องของความชื้นได้ดีจะซีเรียสนะครับผมจริงน้องน้อยออกมาสิลูกนะครับลูก หยุดกล้องหน่อยครับ คราวนี้ผมก็จะเอาเขาออกมานะครับมาดูนะครับความสมบูรณ์นะครับ อันนี้เป็นการไลฟ์เป็นการถ่ายสด นะครับผม ดูนะครับเห็นไหมครับ สะดือเรียบร้อยนะครับสะดือเรียบร้อยเปลือกไข่เรียบร้อย นะครับนี่ นี่เรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้วดูนะครับดูเปลือกไข่นะครับความสมบูรณ์นะครับของระบบนะครับอันนี้คือเรียกว่าความสมบูรณ์ของระบบตู้ฟักไข่นะครับความชื้น พอเหมาะนะครับความชื้นตั้งแต่50ถึง65นะครับความชื้นในระดับนี้ รักษาดูแลซีเรียสให้มันเป็นอย่างดีนะครับพยายามดูแลเขานะครับความชื้นให้ดีอุณหภูมิมันถึงมันดูแลได้อยู่แล้วแหละนะครับผมลูกเจี๊ยบลูกไก่ก็จะออกมาก็จะแข็งแรงดีแต่ก็ยังมีโอกาสพลาดนะครับคราวนี้ก็ ถ้าเกิดว่าเราหาอะไรที่มันตั้งได้นี่ก็เป็นถาดนะครับ เดี๋ยวเก็บไข่ออก นะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นถาด ตอนนี้ก็ยังผมยังทำออกแบบมาไม่ได้ผมก็ใช้ถาดพลาสติกเนี่ยแล้วก็ตัดให้มันกว้างๆหน่อยนะครับให้มันกว้างๆหน่อยให้เขามีโอกาสดิ้น นะครับถ้าเกิดเจออย่างนี้นะครับดูขยับเข้ามาใกล้ๆครับ นี่ครับอย่างนี้นะครับผมอย่างนี้เราบางทีเราก็ต้องแกะช่วยนะครับเดี๋ยวเขาหายใจไม่ทัน นะครับมีนะครับตายขนาดตั้งแต่ตอนนี้เลยมีนะครับเนี่ย มีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเยื่อบางๆเหนียวเนี่ยบางทีเขาเจาะไม่ทะลุนะครับเจาะไม่ทะลุแล้วทำให้เขาขาดอากาศหายใจตายได้เลยนะครับผมเพราะบางตัวนะครับใช้ว่าบางตัวหรือบางฟองเขาไม่ได้แข็งแรงพอหรือเยื่อตรงนี้มันเหนียวเกินไป อย่างพวกนี้มันก็จะเจาะได้เก่ง นะครับมันบางตัวมันจะเปอร์เซ็นต์ความชื้นทุกอย่างมันจะดีกว่านะครับมันสามารถที่เจาะออกมาง่ายแต่บางตัวเราก็ต้องช่วยนะครับอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วว่าเนี่ยนะครับผมอย่างเงี้ยเราต้องช่วย นะครับแกะเยื่อตรงเนี้ยออกให้มีกับอ๋อนั่น เห็นไหม โอเคทะลุออกมาแล้วโอเค สำหรับวันนี้นะครับก็ นะครับการฟักไข่เนี่ย มานะครับผม การฟักไข่นะครับผม พยายามหาที่เวลาที่ครบกำหนดพยายามหาอะไรที่ทำให้เขาตั้งนะครับพยายามเขาตั้งเพราะเขาแต่ความเนี่ยเรามีโอกาสพลาดได้อาจจะ2ฟอง3ฟองนะครับแต่มันก็น่าเสียดายนะครับโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะระบุนะครับคนที่ฟักไข่ ไก่ชนเนี่ยคุณต้องซีเรียสมากๆเลยนะครับยิ่งราคาสูงๆเนี่ยคุณพยายามหาตั้งแล้วก็เอาวงแค่เล็กๆแค่นี้นะครับให้มันตั้งแล้วคุณจะได้ลูกเจี๊ยบลูกไก่นะครับที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับโอกาสพลาดก็จะไม่มีเลย นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับถ้าเกิดว่าสนใจอยากซื้อตู้ฟักไข่ของต้นกล้าฟาร์มนะครับผมซึ่งรับประกันนะครับรับประกันความชื้นแน่นอนนะครับตั้งแต่50ถึง 65% ได้แน่นอน หรือต้องการสูงกว่านั้นก็ได้แน่นอนนะครับผมจะมีทั้งแบบขนาด 200 ฟองนะครับ200 ฟองแล้วก็คือ 50 ฟองนะครับ2ระบบนี้นะครับไม่ต้องกลับไข่เลยนะครับตู้ที่เราเห็นเมื่อกี้ในการฟักเมื่อกี้เนี่ยไม่มีการกลับไข่เลยนะครับผมถ้าเกิดสนใจก็ทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ครับผมขอบคุณมากครับ